โอเค วันนี้เราอยู่กันที่เกม สัประยุทธ์วิญญาจารย์นะครับ คือมันสามารถเล่นได้ทั้ง PC แล้วก็มือถือนะ ซึ่งถ้าเล่นใน PC อ่ะ ไม่จำเป็นต้องแบบไปโหลดโปรแกรมเสริมเลยนะ คือเข้าในเว็บแล้วก็โหลดเล่นได้เลย ติดตั้งเล่นได้เลยครับ มันจะง่ายกว่า ตอนแรกผมว่าผมจะเลิกเล่นแล้ว แต่ว่าอนิเมะมันก็แบบ คืออนิเมะมันก็มาภาคต่อไปแล้วอะภาคแรกมันก็จบไปแล้ว ซึ่งเสียดายภาคแรกนะ คือมันตัดเยอะมากอะผมก็เลย จะมาสุ่ม คือตอนแรกไม่ได้กะว่าจะมาสุ่มหรอก แต่ว่า มันมีรางวัลนะครับ คือสำหรับผู้เล่นเก่านะครับ ที่เลิกเล่นไปนานพอสมควรนะ เลิกเล่นไปสักพักหนึ่งอ่ะแล้วพอเข้าเกมมาใช่ป่ะ มันจะให้รางวัลเนี่ย เนี่ยโบนัสรางวัลเฉพาะผู้เล่นเก่านะ ก็คือเราอินทุกวัน คือจะบวกเนี่ย คือบวกพวกพลัง เอ๊ะ มันไม่ใช่พลัง มันแบบบวก XP ครับ ได้ของได้อะไรพวกเนี้ย เยอะขึ้น ก็กี่เปอร์เซ็นต์ก็นะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่น 12,100% เนาะ แล้วก็อันนี้เป็นรางวัล quest นะพวก quest ถ้ารับแบบทำ quest เสร็จปุ๊บ เราก็ได้รางวัลเพิ่ม แล้วก็เหมือนจะเวลไวขึ้นด้วย เป็นพรเทพสมุทรครับส่วนอันเนี้ย เนี่ยที่ผมบ้ามากนะคือเนี่ย มันได้ตั๋วสุ่มใช่ไหม 1ใบ แล้วก็ได้เพิ่มอีกเป็น 121 ใบ เนี่ยครับ คือมันบอกแล้วใช่ไหมว่าได้เพิ่ม 12,100% ถูกไหม จากที่ได้1ใบใช่ป่ะ ก็กลายเป็น 121 ใบ รวมๆแล้วก็คือ 122 ใบแล้วก็ถามว่ามันหายากไหม ไอ้ใบเนี่ย เอาจริงๆเล่นไปเรื่อยๆ คือมันได้เรื่อยๆเลย แต่มันก็ยากพอสมควรนะ คือมันก็ต้องเล่นทุกวันนะ บางทีก็ขี้เกียจนะ แต่มันมาให้ฟรีๆอย่างเงี้ย ก็ดี ส่วนนี้ก็เป็น quest นะ เนี่ย จริงๆมันได้แค่9อันนะ แต่มันบวกเพิ่มเข้ามา เนี่ยครับ รางวัล quest มันก็บวกเพิ่มให้เราอันนี้ไม่รู้ว่าได้เพิ่มก่อน แต่ว่าน่าจะ5อันเหมือนเดิม อันนี้เป็น ทีมสำหรับเติมนะคือถ้าเติมผมว่าน่าจะคุ้มอยู่นะ น่าจะให้เยอะพอสมควรไอเหรียญเนี้ยมันจะไปแบบ ใช้กับ มันน่าจะเอาไปใช้กับกิจกรรมล่าสุดครับ ผมก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นกิจกรรมแบบไหน อันนี้ต้องใช้เหรียญ เอาเจอนี่ไว้แล้วกัน อ๋อวะ อ๋อมีฟ้ากับเขียวเอ้ยมันมีฟ้ากับแดงเนาะ ช่างมันก่อน เอาเป็นว่าอันที่ผมชอบนะอันเนี้ยก็คือเนี่ย กับโบนัสรางวัลอันนี้เพราะว่ามันบวกเยอะ เนาะ น่าจะเข้าไปเล่นแป๊บเดียวคือ level up อะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะ up จริงหรือเปล่าแต่ว่า quest อย่างเงี้ย คือมันก็มีไม่เยอะนะ แล้วผมต้องการถังซาน
石落山涧19。
ตัวเนี้ย แต่คือยังไม่ได้ เพราะว่ามันปลดล็อก อาวุธลับไม่ได้ มันทำให้พลังเราน้อยลงอะ ถ้าเราปลดล็อกอาวุธลับแล้วอะพลังมันเยอะขึ้น ก็เลยจะมาสุ่ม
今天。
นี่ครับคือมันต้องได้ถังซานนะ ถังซานอาวุธลับไม่ใช่อาวุธลับนะครับคืออาวุธลับเราได้ไปแล้วไม่ว่าจะเป็น ระดับไหนก็ได้ ขอแค่ให้ได้มาแต่ว่า สิ่งที่ต้องได้ คือถังซาน แค่นั้นเลย ก็คือต้องปลุกให้ครบ200ครั้งอ่ะมันมีโอกาสได้นะ ซึ่งก่อนจะครบการันตีมันก็มีโอกาสได้นะแต่ว่าส่วนใหญ่แม่งชอบไปได้อาวุธ ส่วนใหญ่ไม่ได้อาวุธอ่ะมันชอบไปได้ พวกตัวละคร มันได้ตัวละคร ตัวละครใหม่มาเยอะเหมือนกันนะ หรือไม่เยอะวะ เขาก็ไม่ได้เล่นนานแล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน เอามันจะได้ SSR แน่นอนครับมันการันตี SSR นะผมพูดผิด การันตี SSR แต่ว่าตัวที่เราต้องได้อะ เดี๋ยว ผมดูเพจใหม่ก่อน อ๋อมันต้องได้อาวุธ SSR เอาง่ายว่าเราได้แน่นอนครับ เพราะว่ามีนั่ง133ใบ ไม่ได้ก็ให้มันรู้ไปเลยไป ตอนนี้สุ่มไปแล้วนะครับ141ขาดแค่69ครับขาดแค่60ครั้งไป อันนี้เป็นอาวุธนะครับ คือ อาวุธลับนะครับ ต่อให้ไอตัวนี้ขึ้นมามันก็คืออาวุธนะ ไป ต่อเลย จริงๆมันก็เกิมกันนะเกมอะ แต่มันดีหน่อยที่มันมี ไอ้ค่าโชคดีครับ คือมันทำให้เราโชคดีขึ้น ทำให้แบบโอกาสสีทองออกอะง่ายกว่า โดยที่ไม่ต้องการันตีอะ เนี่ยอีก40ครั้งอะ แต่ว่าค่าโชคดี30อะ ส่วนใหญ่มันมักจะออกสีทองอะ 30-40อะมันจะออกบ่อย
我的毒。
ค่าโชคดีคือ40นะ
我永远是史莱克学院。
โห นี่มัน จะให้ผมการันตีได้ยังไงวะ <laughs> สีทองอะ จริงๆถ้า โห ถ้าสีทองมารอบหน้า มันจะดีมากนะ คือมันใช้ค่าโชคไปก่อน แล้วก็ค่อยส่งอีก10ครั้งเพื่อที่จะได้อาวุธ SSR เพราะมีโอกาสได้อาวุธ เอ้ย หรือมันจะรีวะ ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าอย่างน้อยได้ตัวละคร SSR ตัวหนึ่งก็ดี รอบหน้าค่อยได้อาวุธอะ น่าจะคุ้มกว่า <laughs> น่าใจ ควบคุมอ่ะ มันชื่ออะไรนะ ผมจำไม่ได้แล้ว ไอตัวไฟที่มันควบคุมอ่ะ
一。
石落山涧19声，上超地狱多一层。鬼见愁啊，鬼见愁。
<laughs> ผมนึกว่าไอตัวสายควบคุมนั้นเว้ย แต่มันไม่ใช่ มันคืออาวุธลับสำนักถัง ตกใจหมดเลย ตอนแรกผมนึกว่าได้ถังซานด้วยนะ แต่ไม่ใช่ ตกลงอาวุธลับหรือว่า อ๋อ มันได้ตัวละครนะครับ ถือว่าโชคดีนะที่ได้ตัวละครนะ ใช่มันได้ตัวละครครับ ถือว่าโชคดีนะ เราค่าโชคเราใช้ไปแล้ว ต่อไปคือได้อาวุธแน่นอนครับ อีก9รอบอ่ะ ถือว่าโชคดีนะ ผมสุ่มไปตั้ง140รอบอ่ะ ถังซานอาวุธลับไม่เคยออกมาให้เลยนะ พวกบริหารเลยที่มันออกมาให้ตอนเนี้ย ถือว่าโชคดี ไปการันตีครับ อาวุธลับ โอ้ยได้นกยุงลำแพนใช่ไหมน่าจะใช่นะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะใช่แหละ อ๋อคนนกยุงเอาไม่ใช่นกยุงลำแพน นึกว่าจำผิดป่ะเนี่ยอันนี้เป็นอาวุธที่ นางเอกใช้นะครับอาวุธเนี่ย อ่ะ ผมปลดล็อกได้แล้ว สบายแล้ว เอ้ยมันไม่มีดอกบัวพุทธาพิโรธนี่หว่า โอเคนี่ครับฟังก์ชันเนี่ย มันช่วยเราเยอะมากครับ แล้วก็ได้ถังซานอีกตัวหนึ่งด้วย ถือว่าเอาไปปลดดาวได้เลย
石落山涧19声。
พอดีเลยเอาไปปลดดาว มันเป็นตัว damage ที่ว่าโคตรโหดครับ ถังซานเนี่ย คือไม่โกงจัดเลย อันนี้ แสดงว่าตัวอื่นอ่ะมันใช้ไม่ได้
石落。
มันใช้ได้แค่ตัวเดียวนะถังซานตัวเดียว อันนี้ต้องใส่อันนี้อยู่แล้ว มัน140,000ใช่ป่ะแต่อันนี้มันทำไมมัน280,000วะ อันนี้คะแนนมากกว่านะทำไม damage มันต่างกันวะ งงวะ ใส่นี้ไปก่อน เพราะมัน SR นะนี่มัน R ไม่รู้ว่ามัน ต่างกันยังไง นี่น่าจะดีกว่า อีกอันหนึ่งมันติดพิษนะแต่ก็ช่างกัน แล้วก็ไม่ได้เล่นนานด้วยเพิ่งกลับมาเล่น การ์ตูน มันจบไปแล้วไอ้ภาคแรกอะ จบแบบ งงๆมากคือผมไปอ่าน นิยายมาใช่ปะแล้วแบบ มันสนุกกว่า ดูเมะนะ คือเมะเขาตัดเยอะมากอะแต่มันก็สนุกแหละถ้าคนไม่ค่อยจริงจังมาก แล้วผมรู้เนื้อหาก่อนนั้นเนี่ยแล้วพอผมมาดูใช่ปะแบบโอ้โห ตัดเยอะบางทีแบบตัดออกแบบงงๆเลยแบบเฮ้ยตัดอะไรวะแบบ เบื้องหลังแบบ ของยานจุดอะว่าทำไมมันถึงทำอย่างนี้นะมันก็แบบให้ดูแค่ภาพแล้วมันก็ไม่อธิบายให้ฟังอะแบบคนดูเขาก็อาจจะไม่รู้ไงแต่โดยรวมมันก็
我将我已率先摘取神旗的桂冠。
สนุกแหละ แต่บางทีก็ตัดเยอะเกินไป แต่ภาค2อะผมว่าน่าจะสนุกอยู่นะ แต่ต่อให้ไม่สนุกอะผมก็ติดตาม เพราะผมก็ อ่านนิยายมาเยอะพอสมควรแล้วไอ้ภาคต่อไปนะ ไอ้ภาค2ที่มันกำลังทำอะคือตอนนี้มันล่าสุดเนี่ยมันภาค2มันมา2ตอนแล้ว สำนักถังเลิศอะไรวะเลิศพบจบแดนวะ5ตอนแล้วก็สนุกนะ อ่ะสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีแค่นี้ครับ มาสุ่มอาวุธลับให้ดูแค่นี้ ก็ไอ้พวกตั๋วสุ่มที่เหลือเก็บไว้ครับรอกิจกรรมตัวแบบดีๆมานะแบบตัวอย่างเงี้ยมาครับตัวที่มัน
我已率先摘取神旗的桂冠，
พิเศษพิเศษหน่อยก็ค่อยเอาไปสุ่มก็ได้
光明与秩序的世界。
อันนี้ผมโชคดีด้วยแหละที่ได้นะ จริงๆมันไม่ควรได้ด้วยแต่มันดันโชคดี มันไม่ได้สุ่มหน้าตู้นะมันเป็นแบบ สุ่มพิเศษอ่ะแล้วมันได้อ่ะ โอเคเอาไว้เจอกันครับ